สวัสดี เดี๋ยววันนี้เราจะลองเอา Node E S P แปดสองหกหก ตัวนี้นะ วี หนึ่ง มาลองทำ Interrupt กัน อ่า ทุกๆคนรู้จัก Interrupt กันยัง Interrupt อะเอาฟังจากภาษาอังกฤษก็พอเข้าใจใช่ป่ะ การเข้าไปขัดจังหวะ อ่า เหมือนกับว่าเราพอเราเขียนโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาให้มันขึ้นไป Interrupt ใช่ป่ะ มันก็จะข้ามตัวฟังก์ชันหลักไป ขัดขวางการทำงานของมัน อ่า เราไม่สนฟังก์ชันหลักอ่ะ เราจะทำอันนี้อ่ะเอ้ยดูเอาแต่ใจมากเลยอ่ะนะข้อดีของ Interrupt นี่แหละ <laughs> โอเค อ่า ส่วนวันนี้เราจะลองดูนะเรื่องสเปคของ Interrupt บน อี เอส พี เรามาดูที่ GitHub ของเจ้าของที่เขาทำ อี เอส พี แปดสองหก นี้ขึ้นมาเลย อ่า สังเกตบรรทัดที่มาเอาไว้นะ Interrupt may be attached to any G P I O pin except G P I O สิบหก อ่า ก็คือหมายความว่าไง แสดงว่าทุกๆขาเนี่ย เราสามารถทำ Interrupt ได้หมดเลย ยกเว้นแค่ขา สิบหก ขาเดียว เยอะว่า เยอะเยอะเยอะอุ้ย ดีอะ แล้วพอมาดูใน Arduino ธรรมดานะ จึ๊บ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 เรื่องของ Interrupt อะ ถ้าเป็นตระกูล Uno อะ เราจะใส่ได้แค่สองขาเองคือ ดี สอง กับ ดี สาม ส่วน Mega ก็ประมาณห้าขาตามนี้แหละ เวลาเราใส่ขาเข้าไป ทีนี้ ขาน้อยขาใหญ่ต่างกันยังไงอ่ะ <laughs> อ่ายกตัวอย่างนะ คืออย่างอันนี้ใช่ป่ะ เราใช้ encoder encoder จำเป็นต้องใช้ interrupt เพื่อลดค่าเพี้ยน อย่างเราจะทำการนับจำนวนครั้งในการกดสวิตช์ อ่า สมมุติเราแบบ โอ้ยโคตรซนเลย แล้วก็กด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  แล้วก็กดค้างไว้ ปรากฏว่าในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ interrupt นะ มันก็จะแบบขึ้นค่าแบบศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทางที่เราอ่ะกดค้างไว้ มันควรจะแค่ state เดียววะ อ่า ในพอเราเอา interrupt เข้ามาใช้นะ มันก็เหมือนมันจะช่วยนับ state ให้เรา มันก็จะนับแค่ครั้งเดียว มันจะไม่แบบ มันจะไม่มีค่าเพี้ยนอะ และในกรณีแบบมีหลายๆขาใช่ป่ะ มันก็เหมือนกับต่อสวิตช์ได้มากขึ้น ต่อ encoder ได้มากขึ้น อืม ประมาณนั้นอะ ในต่อสวิตช์ก็ในกรณีที่แบบเราอยากลองเล่นนับจำนวนครั้งในการกดสวิตช์นะ อืม ส่วน encoder ที่เราใช้ในวันนี้ มันเป็นแบบ increment อ่า encoder มีกี่ประเภทหรอ หรือว่าหรือว่าสองประเภทนะ มี absolute กับ increment ทีนี้ทำไมวันนี้พลอยเลือกใช้อันนี้หรอ เพราะว่าเราแค่จะดูการทำงานของ interrupt ว่า พอเราหมุนมันไป แล้วมันขัดขวางการทำงานของฟังก์ชันหลักยังไง แล้ว interrupt ทำงานยังไง ดูค่าที่มันแสดงขึ้นบนหน้าจอ แต่ถ้าเป็นแบบ absolute ใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะของแบบ ขึ้นเป็น เหมือนกับว่าพอเราหมุนไปครบหนึ่งรอบปุ๊บ หยุดที่ตรงไหน มันก็จะขึ้นองศาของตัวนั้นเลย มันจะเอาไปประยุกต์แนวเกี่ยวกับแขนกลมากกว่าว่า เอ้ย เราบังคับว่าจะต้องขึ้นมาที่องศานี้ตึ๊ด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 อ่า <laughs> อ่า แต่อันนี้เราวันนี้เราจะใช้ increment แล้วในตัวของ increment เนี่ย เอ่อ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือมันจะมีเขียนไว้ที่ฉลากเลยว่าเป็น out A out B out Z อืม ลองไปหาดูนะ ก็ คือว่า เหมือนกับว่าเวลามันหมุนไป รอบนึงเนี่ย มันจะไม่ได้โชว์ค่าเป็นมุม แต่ว่ามันจะทำการบวกตามช่องไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ซึ่ง เอ่อ อย่างที่ A ใช่ป่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่ high B เป็นที่ low มันก็จะแบบสมมุติเราตั้งฟังก์ชันไว้ให้หมุนตามเข็มนาฬิกา ก็มันก็จะเป็นอย่างนั้น ซึ่งพอหมุนไปในรอบนึงเนี่ย ไอตัว index มันก็เหมือนกับว่ามันจะเจอแค่ตรงช่วงเนี้ยแค่รอบเดียวเหมือนกับเป็นตัวนับว่าเออครบหนึ่งรอบแล้วนะ แต่ถ้าเกิดอยากหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันก็ต่างแค่ เราอยากใส่ state อะไรให้กับ A กับ B แค่มันตรงข้ามกันเฉยๆอ่า อย่างเช่นทวนเข็มหมอ ก็ให้ A เป็น low แทนสิ แล้วก็ B ก็เป็น high ประมาณนั้น ขอเข้าใจคอนเซ็ปต์กว้างๆ การทำงานของ Interrupt แล้ว Encoder แล้ว อ่า ทีนี้เราจะมาลองเข้าสู่ตัวโปรแกรมกัน อืม อ่า ตัวโปรแกรมนะ ถ้าเป็นเรื่องของ Interrupt ใช่ป่ะ อันนี้เราใช้ Attach Interrupt เป็นการสั่ง Interrupt จากภายนอก external ถ้าเราจะมาลองดูเรื่องลักษณะโค้ดตัวอย่างในของ Arduino นะ ในตัวอันแรกน่ะที่เขียนเลขศูนย์ก็คือขาที่เราต่อเข้ากับ ตัวบอร์ด แล้วก็ตัวนี้คือฟังก์ชัน ที่เราต้องการให้มันเข้าไปทำเป็น interrupt ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโหมด การทำงานของมัน ซึ่ง มันมีหลายอันมาก มี low มี change มี rising falling แล้วก็ high ซึ่ง อ่ะแปลแปลตามตัวเลย low ก็คือให้มันเป็น low change ก็คือแบบ จะใช้ logic อะไรก็ได้ logic ในที่นี้คือแบบอยากจะให้มันเปลี่ยนจาก high เป็น low low เป็น high ยังไงก็ได้ แล้วแต่เลย ส่วน rising ก็คือเปลี่ยนจาก low เป็น high โดยเฉพาะ falling จาก high เป็น low แล้วก็ high ก็คือเป็น high ซึ่งจะมีแค่ Arduino do only อย่างเดียว โอเค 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 เอ <laughs> ถือว่าโอเคแล้วกันนะ <laughs> อ่า มาดูที่โค้ดนะ ทีนี้ตัว pin mode เนี่ย คือตัว encoder ใช่ไหม มันจะมี A B ซึ่งเราก็กำหนดให้ว่า encoder A กับ B เนี่ย เป็น input input pull up คือตัว encoder ปกติจะต่อกับ R R pull up แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ต่อ R เราก็ใช้เป็น input pull up อย่างนี้แทน แล้วก็ตัวฟังก์ชันหลักที่เราเอามาใช้ เราเอาฟังก์ชันของ blink มา ซึ่งบนบอร์ดเนี่ย จะเป็นขา สิบหก ดังนั้นเราก็เลยเขียนตรงนี้ว่าเป็นขา สิบหก ก็เลยเอาตรงนี้มาใส่ และตรงนี้ส่วนของ interrupt ของเรา เราต่อเข้ากับขาของ NodeMCU ที่ขา ห้า แล้วก็ให้มันเข้าไปทำฟังก์ชัน interrupt ที่ do encoder A แล้วก็ทำในโหมดของ falling falling คืออะไรจำได้เปล่า falling คืออะไรอ้าจาก high เป็น low อือฮึโอเค ดู encoder A เราก็ทำเอาไว้ว่า เมื่อเขาฟังก์ชันเนี้ย ก็ให้มันนับแบบบวกเพิ่มไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ซึ่งเด็กตัวนี้ก็คือบังคับให้มันเป็นเลขฐานสิบ แค่นั้นเอง ทีนี้เรามาลอง เดินบอร์ดกัน อ่า ทีนี้พอมันอัปโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็มาลองดูกันว่าตัว encoder เนี่ยมันทำงานไง ก็มาดูที่ serial monitor เลย ปึ๊บ พอเราหมุนปุ๊บ อ่า เห็นปะมันจะทำการบวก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  เหมือนกับใน encoder พี โอ เอส ที่เราทำมาเอาไว้ว่ามันจะทำการทีบวกหนึ่งบวกหนึ่งตามลักษณะการทำงานของ increment incrementer อ่าฮะ incremental อ่า ส่วนอันนี้ตามฟังก์ชันหลักมันอะถ้าเกิดเราไม่ไปหมุนมันใช่ไหมมันก็จะทำการ blink แต่เมื่อเราหมุนมัน มันจะเหมือนกันการที่เราเข้าไป interrupt มัน มันก็จะไม่เข้าตัวฟังก์ชันหลัก มันก็จะไม่ blink อ่า จะเห็นว่าไฟมันจะหายไปแล้ว เห็นปะอ่า แต่พอเราปล่อยปุ๊บ มันจะกลับเข้าสู่สภาวะเดิมคือ blink อ่า เผื่ออ่าลองดูอีกที อาจจะไม่ชัด ปึ๊บ พอเราหมุน จะเห็นว่ามันไม่ blink แล้ว เห็นไฟว่าไฟมันไม่กระพริบเลย แต่ถ้าเราปล่อย อ่ะ ไฟจะกระพริบ โอเค วันนี้ก็ขอจบเรื่องของ encoder ว่ามันทำงานยังไง แล้วก็เรื่องของเรื่องของ เรื่องของ เรื่องของ interrupt นะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดี